รวบแบบนี้จะได้หรือฮุนเซน กุนขแมร์กับมวยไทยขึ้นทะเบียนร่วมกัน ยังคงเป็นประเด็นที่เกิดขึ้นในการแข่งขันกีฬาซีเกม สองพันยี่สิบสาม ซึ่งทางประเทศกัมพูชา เจ้าภาพยังแสดงจุดยืนว่าการแข่งขันกุนขแมร์ที่ถือเป็นกีฬาประจำชาติของพวกเขาแทนการใช้ชื่อว่ามวยไทย เรื่องนี้สร้างความไม่พอใจให้กับแฟนมวยชาวไทย รวมทั้งสหพันธ์มวยไทยนานาชาติ หรืออิฟมาที่ออกมาคัดค้านและประกาศสั่งแบนทุกชาติ หากเข้าร่วมในการแข่งขันครั้งนี้ ด้วยฮุนเซน นายกรัฐมนตรีกัมพูชาได้ออกมาเรียกร้องให้ทั้งสองชาติ ยุติความขัดแย้งเกี่ยวกับเรื่องนี้ อย่างไรก็ตาม ผู้นำกัมพูชาชี้ว่าเพื่อนบ้านทั้งสองไม่ควรเสียเลือดเนื้อกับเรื่องนี้ พวกเราควรมีความสามัคคี ถ้าซีเกมจัดที่กัมพูชา คิกบ็อกซิ่ง ก็ต้องเรียกว่ากุนขแมร์ แต่ถ้าจัดที่ประเทศไทย ก็ต้องเรียกว่ามวยไทย ฮุนเซนกล่าว นอกจากนี้นายกรัฐมนตรีกัมพูชายังเสนอแผนในอนาคตว่าทั้งสองประเทศควรที่จะหันมาพูดคุยกับการรวมกีฬาทั้งสองเข้าด้วยกัน และเสนอให้ยูเนสโกรับรองกีฬาคิกบ็อกซิ่งให้เป็นทรัพย์สินทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ร่วมกันมากกว่านี้ ฮุนเซนกล่าวต่ออีกว่า ผมอยากเสนอความคิดเห็นเกี่ยวกับประเด็นนี้ มันจะเป็นความขัดแย้งที่ไม่จบสิ้น แน่นอน เรารู้ว่าภาพศิลปะป้องกันตัวจริงๆนครวัดของเรา แต่ในจุดนี้เราอยากเจรจาประเทศต่างๆที่เกี่ยวข้องเป็นมรดกของโลกร่วมกัน และเพื่อขึ้นทะเบียนแข่งขันในกีฬาโอลิมปิก แต่แน่นอนบางประเด็นเราไม่สามารถยอมได้ เช่นระบำอัปสรา รำยาว และโบกตอ ซึ่งเราได้ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกของโลกไปแล้ว และไม่สามารถขึ้นทะเบียนร่วมกันได้ แต่ในส่วนของประเด็นศิลปะการต่อสู้ เราต้องการหลีกเลี่ยงความขัดแย้ง ดังนั้นหวังว่ากัมพูชา ไทย ลาว เมียนมา จะพิจารณาเรื่องนี้ด้วยกัน อย่างไรก็ตาม หากแข่งขันที่ประเทศของใคร ก็เรียกชื่อตามประเทศนั้น เราสามารถหาทางประนีประนอมได้ ผมคิดว่าเราไม่จำเป็นจะต้องต่อสู้เพื่อกรรมสิทธิ์เพียงชาติเดียว สำหรับประเทศกัมพูชาเตรียมเป็นเจ้าภาพซีเกมครั้งที่ สามสิบสอง ระหว่างวันที่ ห้า ถึงวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมนี้ ถือเป็นครั้งแรกในรอบ หกสิบสี่ ปี ที่พวกเขาได้จัดการแข่งขันใหญ่ในระดับนานาชาติ และจะมีการแข่งขันกันทั้งหมด สามสิบหก ชนิดกีฬา ชิงชัยกัน หกร้อยแปด เหรียญทอง ถือว่ามากที่สุดในประวัติศาสตร์กีฬาอาเซียน Next Away รายงาน